น้ำมันดีๆทั้งนั้น ทิ้งไปก็เสียดายแย่ฉันขอก็แล้วกันนะ ไม่มีใครฉลาดเท่ากับเราอีกแล้ว ไม่รวยตอนนี้จะไม่รวยตอนไหนวะ
เฮ้ยใครวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย โหยมันหนีไปจนได้ ว่าแต่มันขโมยอะไรไปวะ น้ำมันเก่าห้องครัวที่เขาทิ้ง คนเราก็แปลกนะ น้ำมันเก่าๆมันก็ยังจะขโมย มันเอาไปทำอะไรของมันวะ
ปวดเอวเว้ย แต่ก็คุ้มได้น้ำมันมาตั้งเยอะเสียดายนะ ถ้าไม่ติดที่ไอ้ยามมาเห็นก่อน ว่าจะกลับไปเอาใหม่สักเที่ยวหนึ่ง แค่นี้ก็เรียบร้อย ได้เวลาแล้ว ไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้ามันคงจะกลับบ้านกันหมดแล้วไปดีกว่า
แกดูดิ ของเหลือเต็มเลย ช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นไรขายไม่ค่อยดี
โหหลายโลเลยนะเนี่ย
ก็ใช่อะดิ
อืมเหม็นน่ะเน่าแล้วมั้ง สีก็เปลี่ยนแล้วด้วยแกทิ้งเถอะได้ไปก็ไม่คุ้มเสียเชื้อโรคทั้งนั้น
ก็คงต้องทิ้งแหละ เสียดาย เงินทั้งนั้น
เนี่ยคือขุมทรัพย์ของฉัน ของดีๆทั้งนั้น แต่ทิ้งก็เสียดาย ฉันขอไปใช้เองก็แล้วกันนะ
ทิ้งเร็วๆนะแกฉันจะกลับบ้านไปดูซีรีส์อ่ะ
เฮ้ย ยังมีคุณอยู่อีกเหรอวะ เอาตรงนี้เหรอวะ
โอ๊ยหมาที่ไหนมันมาคุ้ยขยะเนี่ยเละไปหมด
ช่างเถอะแกเดี๋ยวรถขยะก็มาจัดการเองแหละ ไปกันเถอะ
จะไปดูซีรีส์เรื่องอะไรวะ
เรื่องที่พระเอกเกาหลีคนโปรดของฉันเล่นไง
เสียงเงียบไปแล้ว เฮ้ย นางแม่ค้า มาว่าฉันเป็นหมาเดี๋ยวเถอะ เฮ้ย หมู หมูมาเริ่มเลยโชคดีขอให้ตีเลยเว้ย ชิ้นเบอเริ่มเลย เว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้างน้ำเยอะๆน่าจะขายได้ เกลืออยู่นี่นี่วะ น่าจะใช้ได้แล้ว
ลุงตีลุงตีออกมานี่หน่อย
ใครเรียกวะ
ลุงตีออกมานี่สิ
ว่าปิดร้านแล้วไม่ขายไม่ขาย
ฉันไม่ได้มาซื้อ ฉันมาด่า ฉันเพิ่งซื้อข้าวไปเมื่อตอนบ่ายเนี่ยแต่เนี่ยมันบูดแล้วเนี่ย
คุณเก็บไม่ดีหรือเปล่า อากาศร้อนๆแบบเนี้ยมันต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะ
จะบ้าเหรอฉันเพิ่งซื้อไปไม่กี่ชั่วโมงเองใครเขาเอาเข้าตู้เย็นกันล่ะ
คุณซื้อไปแล้วแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนล่ะ
<laughs> พอดีว่าฉันลืมทิ้งไว้ในรถอะ
โถเอ้ย ไว้ในรถเนี่ยมันอบจะตาย มันก็เสียน่ะสิ คุณผิดเองแล้วมาโทษผมได้ไง
มันก็จริงอะเนาะ เฮีย อย่าเพิ่งปิดร้านได้ไหมอะพอดีว่าแม่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอะเฮียช่วยทำหมูทอดกระเทียมราดข้าวให้หน่อยสิ
ก็ได้ก็ได้ที่เห็นว่าเป็นลูกค้าขาประจำนะเดี๋ยวจะทำให้เป็นพิเศษเลย
ขอบใจจ้ะถ้าอย่างนั้นฉันเอากะเพราหมูสับแล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงด้วยนะจ๊ะ
งั้นเลยนั่งรอตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
จ้ะ
พี่แอน แวะมาซื้อข้าวเหรอคะ
อืม พี่เพิ่งซื้อข้าวไปเมื่อตอนบ่ายอะแต่ว่าพี่ลืมทิ้งไว้ในรถอะมันก็เลยบูดเลยอะ
อืม พ่อ พ่อไปเอาของที่เขาทิ้งมาขายอีกแล้วใช่ไหม อี พ่อ นี่มันเน่าแล้วนะ พ่อจะเอาไปทำอาหารให้พี่แอนกินจริงๆเหรอ
ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะเอากำไรมาจากไหน แกไม่รู้หรอกว่าข้าวของสมัยนั้นมันแพงอย่างไรดีฉันจำเป็นต้องลดต้นทุน ไม่งั้นฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
พ่อลืมไปแล้วเหรอ พ่อเคยทำแบบเนี้ย จนชาวบ้านเขามาลุมกระทืบ จนเราต้องย้ายหนีมาอยู่ที่นี่
ถ้ามันเป็นแบบนั้น เราก็ย้ายร้านหนีอีกสิวะไม่เห็นจะยากอะไรเลย
แล้วถ้าเขาไม่ยอมเขาเอาเรื่องพ่อพ่อจะทำยังไง
นี่นางคอยชิไอ้ลูกเลวแกไม่เคยเข้าข้างพ่อเลยเนี่ย
ก็พ่อทำผิดอะจะให้หนูเข้าข้างได้ยังไง
แกไปเลยนะออกไปเลยไม่ต้องมาเกะกะฉันฉันจะทำกับข้าวไป
นี่ น้ำมันเก่าที่เขาทิ้งใช่ไหมโถพ่อ ถ้าลูกค้ากินเข้าไปเกิดตายขึ้นมาจะทำยังไง ติดคุกได้เลยนะ
โอ้ยรำคาญเว้ยออกไปเลยนะนางพลอยชิอย่ามายุ่ง
หนูไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ จนกว่าพ่อจะเลิกทำแบบนี้
แกเอาของเน่ามาขายเหรอฮะ
เฮ้ย อืมเอ้ย
ฝืนกินข้าวกินยาหน่อยนะพ่อ
เอ้ย กรรมตามทันพ่อแล้วเหรอลูก พ่อผิดเอง ที่ปล่อยให้ความโลภมันเข้าครอบงำ จนทำให้รับผลกรรมแบบนี้
ไม่เป็นไรนะพ่อ กินข้าวหน่อยนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พี่แอน ฉันมาเยี่ยม เป็นยังไงบ้างลุงแผลอะ
หมอบอกว่าโชคดีค่ะที่ดับไฟทัน ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะที่มีสติมากกว่าหนูในตอนนั้น
โอ้ย
เฮีย ไม่ต้องไหว้ฉันหรอก ฉันก็มีส่วนที่ทำให้เฮียต้องเป็นแบบนี้อะ
ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกครับ ทั้งหมด เป็นความผิดของผมเอง ถ้าผมไม่คิดจะลดต้นทุน ผมก็คงไม่มาเจ็บตัวแบบนี้หรอก ตอนเนี้ย ผมก็ขายของไม่ได้ ร้านของผมก็ต้องปิด ทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยไม่มีรายได้ มันเป็นความผิดของผมเองทั้งนั้น
คราวนี้ก็เข็ดได้แล้วนะพ่อ กลับตัวกลับใจสมัยนะ พอพ่อหายดีอ่ะ เดี๋ยวหนูจะพาพ่อไปดูทำเลใหม่เพื่อเปิดร้านนะ
แต่คราวเนี้ยเฮียต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะ ทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว จำไว้นะเฮีย คนเราเนี่ยโชคจะช่วยให้รอดพ้นไปได้สักกี่ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเฮียยังฝืนทำไม่ดีต่อไปเนี่ย สุดท้ายเฮียก็ต้องได้รับผลของการกระทำอยู่ดี
ครับ แต้มบุญของผมคงใช้ไปหมดแล้ว ที่ผมรอดชีวิตมาได้ ก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ผมคงไม่กลับไปทำแบบเดิมๆที่ทำให้อายุของผมเนี่ยสั้นลงอีกแล้วครับ
กี้พลอยชี้ ดูนี่สิ ทอง เราจะรวยแล้ว
เอามานี่ เอามาให้ฉัน
โอ๊ย
เอามา
โอ๊ยปล่อยชิปล่อยนะทำไมทำแบบนี้เนี่ยโอ๊ย
เอามา เอามาให้ฉัน ฉันจะเอาไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อเครื่องสำอาง
โอ๊ยปล่อยพลอยชิฉันบอกให้ปล่อยไง
โอ๊ย
ฉันจะเอาไปไถ่บ้านคืน
เอามา ฉันจะเอา
โอ๊ยปล่อย
เอามาให้ฉัน
หยุดนะพี่บิวพลอยชิหยุดทะเลาะกันได้ไหม โอ๊ยช่วยด้วยช่วยหยิบยาให้ฉันทีพลอยชี้หยุด
ฉันจะเอา
ฉันบอกให้หยุดไง
ไม่
กี้ กี้
พี่บิวหยุดนะ พี่บิวเอาทองมา พี่บิว
กี้ กี้
จะไปไหนพี่บิวเอาก้อนทองคำมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย
โอ๊ย
กี้ตื่นสิกี้ ยาอยู่ไหนอะ ยาอยู่ไหนเนี่ยต้องพ่นยานะกี้ โอ๊ย เฮ้ย นางน้องบ้าแกไม่เห็นหรือไงเนี่ยว่ากี้สลบอยู่
แล้วไงเกี่ยวอะไรกับฉันน่ะเอาก้อนทองคำมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้ฉันจะเอาไปขายแล้วก็เอามาถ่ายบ้านคืนพวกเราทุกคนจะได้สบายไง
ก็เอามาให้ฉันเดี๋ยวฉันไปไถ่บ้านคืนเอง
นี่คืนให้แกนะแกก็เอาไปซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องสำอางแล้วก็ไปเที่ยวหมด
แหมสู่รู้จริงๆนะจะให้ไม่ให้เอามา
โอ๊ยพลอยชิมีสติหน่อยได้ปะเราต้องรักษาบ้านของพ่อแม่ไว้นะจะปล่อยให้หลุดมือไม่ได้
โอ๊ยน่ารำคาญ
โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ก็เอามาให้ฉันสิ
ก็ฉันบอกว่าจะไปถ่ายบ้านไง
โอ๊ย
ฉันบอกว่าฉันจะเอาไปถ่ายบ้านไง
เอามาให้ฉัน
นางพลอยชี้ทำไมแกพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้เนี่ย
อุ้ยก็เอามาให้ฉันสิ
ฉันบอกให้ปล่อย
ไม่
ปล่อย
ไม่
โอ๊ย
ทองเนี่ยมันต้องเป็นของฉันคนเดียว
นั่นใครอะ ผู้หญิงอะไรมาแอบดูผู้ชาย
แหม ดุจังเลยนะ แต่ดุแบบเนี้ย ฉันชอบ
ฉันจะบอกพี่ว่า ฉันรวยแล้วนะ
อย่างเธอเนี่ยนะรวยจากอะไร อย่าบอกนะ ว่าเธอได้ทองมา
หมู่บ้านของเราเนี่ยมีอาชีพร่อนทอง ถ้าไม่รวยจากทองแล้วจะรวยจากอะไรล่ะ
นี่ทองจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันแบ่งให้พี่ได้นะ แต่พี่รู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรอ่ะ
โอ้ย อากาศร้อนเนาะ เราไปนั่งก่อนดีกว่า
พาไปหน่อยสิคะ
ไปเลยกัน ว่าแต่ ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วดีไหมครับ เดี๋ยวผมหยิบให้
ค่ะ
นี่ครับน้ำดื่มเย็นๆดื่มให้หมดแก้วเลยนะครับ
ค่ะ นี่ แกเอาอะไรให้ฉันกินอ่ะ
โอ๊ยเหนื่อย แกหยุดได้แล้วเดี๋ยวกี้ก็ตายกันพอดีหรอก กี้ หายไปไหนอะ กี้เดินไม่ได้ไม่ใช่หรอ
พี่บิว ฉันว่าเราสองคนโดนพี่กี้หลอกแล้วแหละ แล้วทองล่ะ ทองหายไปไหน
อยู่ที่ โอ๊ยค่อยชี้มีสติหน่อยได้ปะเราต้องรักษาบ้านของพ่อแม่ไว้นะจะปล่อยให้หลุดมือไม่ได้
โอ๊ย น่ารำคาญ
โอ๊ย
แย่แล้ว พี่กี้เอาก้อนทองคำไปแล้วแน่ๆเลย
พี่ว่าเราสองคนสงบศึกกันก่อนเถอะ รีบไปตามหากี้เถอะ
ฮ่า อยู่ๆก็รวยได้เว้ย คนรูปหล่อก็อย่างนี้แหละ ใช้หน้าตาทำมาหากิน
ไอ้นี่แกวางยาสลบฉันเหรอเนี่ย แล้ว ไม่มี ก้อนทองคำหายไปไหนวะเนี่ย ไอ้ต้องเป็นแกแน่ๆเลย แกตาย
แกจะหนีไปไหนนังกี้ เอาก้อนทองคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ยมันไม่มี ไอ้มันเอาไปแล้ว
แล้วมันมาอยู่ที่หมอนั่นได้ไง
ก็ไอ้อะดิมันหลอกให้ฉันกินยานอนหลับอะ
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกขโมยทองฉัน เอาไปผู้ชายอะ แกนี่มันบ้าผู้ชายไม่เคยเปลี่ยนเลย
แล้วยังมาหลอกพวกเราว่าป่วยเดินไม่ได้อีกด้วย
เออจริง แกหลอกให้ฉันเนี่ยทำงานแทนทุกอย่าง แล้วแกเองเนี่ยก็นั่งสบายๆบนรถเข็น แกนี่มันเลวจริงๆเลยอะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งด่าได้ไหมไอ้มันคงเอาทองคำไปขายแล้วมั้ง
อุ๊ย เอางี้แยกกันตามหาไอ้อะไรนั่นน่ะเร็ว
อุ๊ย
โอ้ ทองแท้ๆเลยเว้ย
อยู่นี่เองเหรอไอ้สารเลว แกหนีฉันไม่พ้นหรอก โอ๊ย
โอ๊ย
เป็นไงเจอไอ้ไหม
ไม่อะ แต่ ดูนั่น
หืมไอ้
ขาสั้นอย่างพวกแกวิ่งตามฉันไม่ทันหรอกเว้ย
ในที่สุด ของของฉันเนี่ยมันก็กลับมาหาฉันแล้ว
พี่เบลเอาทองให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ พี่บิวต้องส่งทองมาให้ฉัน
หยุดได้ละ ฉันไม่ให้ใครทั้งนั้นอะขืนฉันให้พวกแกนะ พวกแกก็ไม่ไหวเอาไปล้างผลาญ คนหนึ่งอะก็ไปปนเปื้อผู้ชายในหมู่บ้าน ส่วนอีกคนหนึ่งอะก็คงจะใช้เงินหมดไปกับเสื้อผ้าเครื่องสำอาง ฉันว่าเอาไว้ที่ฉันนี่แหละ ฉันเนี่ยจะเอาไปไถ่บ้านคืน แล้วก็จะเอาไปปลูกผักสร้างอาชีพ แล้วก็จะเปิดร้านอาหารเล็กๆด้วย ฉันไม่อยากจนไม่อยากอดตายอีกแล้วอะ ถ้าใครอยากจะช่วยฉันทำมาหากินอะก็ตามมา แต่ถ้าใครขี้เกียจ มีแต่ความโลภก็ทางใครทางมัน
พี่บิวอย่าพูดแบบนี้สิพี่ เราเป็นพี่น้องกันนะ
ถ้ามีพี่น้องแล้วมันไม่ดีก็เลิกเป็นพี่น้อง ฮะ ก็ถ้าพวกเธอสองคนไม่ซื่อสัตย์ไม่มีน้ำใจ มีแต่ความโลภแล้วฉันจะแคร์ทำไม จริงปะ
โอ๊ยนางพี่บิว
ช่วยผมด้วย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ผู้ชายเฮงซวยเป็นเพราะแกคนเดียวเลยเนี่ยฉันเลยอดได้ทองเห็นไหมเนี่ย
พี่นี่ไม่เคยคิดโทษตัวเองเลยนะ
เอ้าไอ้น้องบ้านี่แกด่าฉันเหรอ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วยครับ